มันไม่ได้มึงก็เล็งๆตัว
โอ้ my god
แม่ๆไปเถอะ
เล็งอะไรได้ก็เล็ง
เออ
ลำบากอยู่ตอนเนี้ย เอื้อ อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้
มันเปลี่ยน pattern
มีเฟสสอง
มันเปลี่ยน pattern
มันเป็นแฟนสองกันเหรอนี่แก
โอ้โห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 
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตายหากันหมด
Hi สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chikastreamer วันนี้มาอยู่กันในเกม Terraria Calamity Mod นั่นเองนะครับวันนี้มาห้องกับผองเพื่อนทั้งหมด 3 คนด้วยกันเนาะจะมีใครมาเพิ่มเปล่าก็ไม่รู้นะเราจะแนะนำตัวกันเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักเพื่อนๆของผมนะครับ Polatuk Foratori Mr.p Chikastreamer และเธอคนนี้ชาลอตวันนี้พวกเรา 4 คนก็จะมาลุยกับเกม Terraria Calamity Mod นั่นเองนะครับหากเราพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
เกมที่นี่เล่นไงนะลืมเลยสัส
อ๋อเกมนี้เหรอเล่นไม่ยากครับเกมนี้โคตร easy เลยครับก็มีสิ่วอยู่หนึ่งอันครับขุดลงไปใต้ดินขุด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 แล้วก็ขุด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  แล้วก็ขุดต่อไปแล้วก็ยังต้อง
แล้วก็ขุด
ขุดต่อไป
ขุดต่อขุดไปเรื่อยๆขุดต่อไปเรื่อยๆ
ถ้าขุดไม่ได้ก็ต้องขุด
เฮีย
ถึงมันจะขุดไม่ได้แต่ก็ต้องขุด
ก็ต้องขุดต่อไปขุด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 แล้วก็ขุด
ต่อไป
เปิด
อันหนึ่งเนื้อทรงผมสวยๆไม่ได้เลย
แล้วเริ่มยังแต่งตัวอีกเลย
อืม
โลกกำลังจะวอดวายมึงยังแต่งตัวอีกเหรอมึงเอาอะไรมามึงก็ใส่หมวก
<laughs> ก็ถูก
ทรงผมอะไรของมึงวะเนี่ย
ไม่รู้กูเจอว่ะ
ลูกโป่งตกมาที่คงแตก แหลมปิ้ว
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็ทำปกติอยู่หรอกแต่กูเห็นแบบไอ้เหี้ยทรงผมนี่แม่งมัน
ทำไม
จี๊ดมาก
เรียบร้อย ความปกติหายไป
นอกตัวคลาสสิก
เอาแล้วชิก้าไป ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเออเรียบร้อย
ลืม
มันจะเอ้ย
อืม
ไปแล้ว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 เฮ้ย
โอสร้างตัวใหม่อีกแล้วภาคสอง
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เฮ้ยไอ้ซอมบี้
เร็วมาก
เกิดมาแล้วไปทางซ้าย
แค่เอาดินออกสักแป๊บหนึ่งไม่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้เพื่อนมันอันตรายมาก
ใช่มันอันตรายมี NPC อยู่ข้างล่างอะถึง NPC
ดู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 
เอ้ย ดูดูดู
ดูดู
ดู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 
ใครเอาเป็นตัวเขียวมาแล้วน่ะ เฮ้ย
ว้าย ดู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 
ดูดูดู โอ้ย ดูดู
และอันโนนไอเทมนี่มันอันว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่นะ
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยผี
ซอมบี้มาจิก้า
ผี
โอ้ no
ผีผีมาผีมา
โอ้ no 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 no
เออ
ค่อยๆตายทีละ
มึงเอาอะไรมาให้กูเล่นดูดิเฮีย
เราเรียงไงมึงบอกว่าเล่นอะไรนะคอคิปเปอร์แล้วมึงโง่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยผีเกิดแล้ว
ผีเกิดมีคนตายเยอะเกินไปมีคนตายเยอะเกินไป
อีเกิด ดู ดูดูดู
ไปขุดหลุมศพออก
สิเว้ยเออมาแล้วผีมาผีมาผี
ดูเออ พี่หลอก
ผีมาผีมา
สู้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 
ได้
ผีมาผีมา
มา
เร็ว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 
ทุบตีทุบตี
โอ้
ผีหลอกวิญญาณ
เออ
โอ้โหบอกเลยกล้ามแขนขึ้นเป็นมัดๆโอเคน่าจะเช้าแล้วมั้งเนี่ย
เอาละเอาละ
แต่เราต้อง
โอ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่เป็นไรแค่คืนแรกเอง
ไอ้นี่แค่คืนแรกเองไงครับ
แค่คืนแรกเอง
คืนแรกเองคืนแรก
ยอดไปเลย
ข้างบนมันโหดร้ายไปแล้วไปอยู่แล้วข้างบน
กูว่าข้างล่างน่าจะหนักกว่านะ
เฮ้ยโอ้ข้างล่างคือสิ่งที่ดีเพราะเราอยู่กับเหมือง
ก็ไม่ได้
พีเล่นอะไรอ่ะ
พีเล่นอะไร
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ที่สูง
เฮ้ยตก
วาย
S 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 E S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  A A A E E E รัวนิ้วอย่าปล่อยนิ้วเด็ดขาดรัวนิ้วรัวนิ้วช่วยกูตีดิยิงหาบิดามึงเหรอ
เพิ่ม
อืออืออือ
ยันยันอ้าวปล่อยเมาส์เด็ดขาด ไปทำวิแต่เลขวะ
วัด
เดี๋ยวต้องเดินระวังเดี๋ยวตกที่สูงตายอีก
เข้าบ้านก่อนเลยไม่ไหวละ
เขาบอกแล้วว่าข้างล่างน่ะปลอดภัยจะตาย
อืม
มาทางนี้ เสร็จโจร อุ้ย เชี่ยกูโดนระเบิดนะ
เอา
แต่แกระเบิดตู้ม
มึงมีระเบิดตรงหีบไปกดปุ๊บตุ้ม กูตายเลย
เย็นเก้
ไอ้เชี่ยไอ้สารเลว
ไปด้วย
อืม
ไอ้สารชั่ว
แกอ๋อชิก้ามไปทางนู้นเหรอ
ใช่แล้วเราทำเชือกลงไว้เป็นระยะระยะนายมาน่าจะเห็น
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไบโอม
แมงกะพรุนเฮ้ย ไบโอไบโอม
เย
มันมาแล้วเหรอชิบหาย้เอ้ย
เร็วเกิน
เฮ้ยเอาเชือกต่อตรงนี้ด้วยจะได้ขึ้นได้
หัวเลยมัน
เย้
มันกลับมาแล้วโอ้
ดื้อดื้อ ดื้อดื้อโพล่าเล่ามาซิว่าเพราะอะไรนายถึงเกลียดเห็ด
เอาเป็นว่า คือตอนแรกเราก็สร้างบ้านกันแบบปกติเว้ยสมาชิก้าบอกเอ้ยเดี๋ยวกูขอเหมาส่วนหนึ่งประเด็นคือมันไอ้นี่เว้ยมันเรื่องมันไม่จบแค่นั้น
เออต่อ
เออแล้วพอแบบไอ้ช่วงนั้นมันยังเป็นก่อน pre hard mode ด้วยไงที่ว่าเราว่าตัวพอหลัง hard mode ปุ๊บอ่ะอิชิก้ามันไปเจออีโดงเห็ดเวนเนี่ยนะ แล้วเหมือนกับว่ามันไม่ได้ไปดูวิกิอะไรของมันหรือเปล่ามันถึงพยายามที่จะแบบ เออ จะแพร่พันธุ์เห็ดเว้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรมันเว้ยสักพักมันทำบ้านเห็ดมานิดนึงสักพักแม่งใหญ่ขึ้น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 
อืม
จนกระทั่งแบบพอเราอยู่นั่งอยู่บ้านเราอะแม่งเพลงเห็ดขึ้นอะ
อืม
นี่
ยืนตรงไหนของบ้านก็เจอเพลงเห็ดอะ โคตรเลวอะ
Welcome to Biome
Welcome to the biome เฮ้ยตัวอะไรสีม่วงอ่ะ
ทำไมมันรู้สึกมันไม่ปลอดภัยละ
อ๋อหอยทากหอยทาก ระวังนะเพื่อน กูไม่มั่นใจว่ามันเก่งแค่ไหนเหมือนกัน แต่มันอาจจะเก่งมากๆเลยก็ได้เฮ้ยเฮ้ยหอยทาก ลงไปลงไป เอามันออกไป
ครับ
อยู่รัวอยู่ โอ้
อ้า
นี่แน่ ขอเมล็ดแค่หนึ่งอันก็เพียงพอแล้ว นี่เลยอันนี้น่าจะมีเมล็ด โอ้โหเดี๋ยวนะดูของไอ้สิยังไม่ drop ว่ะเมล็ด drop แต่เห็ดธรรมดาน่าจะต้องหาเพิ่มก่อน
จัดไป
ไม่มาวะ
เอ้ยสลาม
เอ๊ะอ๋อ
ระวัง โอ้ เออ ไม่เพื่อน เพื่อนไม่ ไม่ ไม่ทุกอย่างจะไม่ยินเลวร้ายเพื่อนแหละ
เอาสวัสดีชิก้า
วันนี้
เอาสวัสดีโพล่า กลับมากันแล้วจังเลย
เดี๋ยวนะกูได้อะไรวะเนี่ย
ไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนว่ะ
เฮ้ยกูยังไม่ได้เมล็ดกูต้องไปเอาเมล็ดก่อน
เฮ้ย
เอ้ย
อะไร
เฮ้ยยานบินมายานบินมาเฮ้ย
ฮะ
นี่ไงนี่ไม่ไอเด็ดฆ่ามันหน่อย
โอ้ยอีจานบิน
ผีหลอกวิญญาณเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
ตอกแตกตอกแตกตอกแตกไม่โดนอีหอย เฮ้ยแตกว่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
เออ
เฮ้ยไอแซลมอนอันนี้ทำง่ายนะ เนี่ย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  กูทำให้ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวกูโยนไปให้แป๊บนึงนะ
แต่กูทำสิ่งนี้ได้เหรอเพื่อน
นี่ ฮะ เครียดเลยอื้อหือ เครียดเลย
เชื่อกูดิเพื่อนทุกอย่างจะโอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทุกคน
เฮ้ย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 พังหมดแล้วพังหมดแล้ว
นี่กูไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้นี่
อะไรวะเนี่ย
พังหมดแล้ว
กูไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้นี่
มึงปาทีเดียวแม่งบ้านพังเลย
กูไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้นี่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เค รื่องคูโบต้า
ก็กูบอกตามัน ปาทีเดียวบ้านพังเลย
มัน คืออันไหนเนี่ยมันคืออันไหนเนี่ย
ไอ้ที่ drop มอนเมื่อกี้ดิใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ซ่อมเลยไปซ่อมเลย มึงทำบ้านพัง
พร้อมเลย
ไปซ่อมเลย
สไลด์บู
โอ้ my god เอา20 ลูกวาวปลาทีเดียวนี่สบายเลยนะ
ไอ้เหี้ยปาดีกูตกใจเลยไอ้สัส
เอามาปลาดันจะบอกเลยสนุกเลยอะ ย้าย
เหี้ยกูช็อกเลย ไอ้เหี้ยของใหม่บานเลย
โคตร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  ทำไมกูไม่ drop seed เลยวะอยากได้ seed สักอันจัง
ฟีดอะไรอ่ะ
seed ที่มึงชอบไง
อ๋อไอ้นั่นสินะ
ใช่
อย่าให้มันลามเข้าบ้านเรานะ
โอ้
ร้อนเลย
เรียบร้อย
เชีย
โอ้เจอหีบแล้ว
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูแค่จะปลูกนิดหน่อยเองเพื่อน
กินเขียว นิดหน่อย
ไอพี
ไอ้นิดหน่อยของมึงนี่ครึ่งอาณาจักรเลย
<laughs> ว้ามึงใส่ความกูอีกแล้วเนี่ย
ระดับเสียสติ
โอ้ ไบโอมา ไบโอมาแล้ว
โคตรเลวอ่ะ
<laughs> เฮ้ยโอ้ยังไม่หมดเลย
โอ้ยังไม่หมด หนึ่งสองสาม
ปืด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 
โอ้ยเจ็ด
เฮ้ยซีดได้เยวเย
มันมาแล้วเหรอ
่ โอ้โหตีจนจะหมดลังได้อันเดียวโอ้โหเลยจะเชื่อ
มันมาแล้ว
ดอกยากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา ไปเยอะเพื่อน
วันนี้ชิก้า
<laughs> สวัสดี
วาร์ปต่อหน้ากูเลย
สวัสดีเพื่อน
โอเค
เฮ้ยเช้าแล้ว
ไปทางขวาบ้าง
เย่ ไปด้วย
ให้มันได้ธงสลามเฉยๆเพื่อน
อะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงดื่มก่อน
โอ้อึดมากเลย
อึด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 ไฟ เวทบนไฟ
เฮ้ยบนบกเตะ
บนไฟ
ตัวอะไรอ่ะ
เชี่ยเลยเชี่ยเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวบอสกูเห็นแล้วด้านล่างเลยบอส
มันเป็นบอสมันเป็นบอสเดี๋ยว เฮ้ยกูกลับมาไม่ได้ เฮ้ยมันหายตัวได้เพื่อนมันหายตัวได้
โอ้ยมัน
มัน
มา
รู้แล้วเฮ้ย Foratori จิบหายแล้วแล้วมันไปไหนอ่ะมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ตายแล้ว
ไอ้จิบหายไอ้จิบหายเป็นบอสเหรอโอ้โอ้
มันมาเหรอ
มันไปทางนู้นแล้ว
นี่ไงมันมาแล้วมาแล้ว
มันไปทางนู้นแล้วเพื่อน
มาแล้ว
กูกำลังโจมตีช่วยอยู่มัน warp ใส่ระวังด้วยมันจะยิง monster ใส่มึงอย่าไปโดนตัวมันมันตีแรงมากถ้ามันโดนตัวมัน
โอ้โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอสู้ได้พอสู้ได้ ปั๊บอีกแล้ว
ข้างบนไอ้ตรง่เรามีเวทีชั่วคราว
แอนเน
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคกูพยายามค่อยๆลากมันขึ้นมา
แต่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
กูโดดขึ้นไม่ได้เมื่อกี้โทษทีกูกำลังไปเดี๋ยว
<laughs>
มาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ว้าวว้าว
โอ้ย
ระวัง วู้ฮู้
โอ้ยนักคิดปลานักคิด โอ้
เฮ้ยมีตะขาบลอยไปด้วย
ยมันสวยจะตาย
อ๋อมันยิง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  อ้า
โอ้ยนักคิดปลาเอ้า
มา
กูเล็งลูกน้องเพิ่งอยู่เล็งตัวแม่ไปแล้วเอ้าชิต
เออ
เหี้ยโดนไปทอง
มันไม่ได้มึงก็เล็งๆตัว
โอ้ my god
แม่ๆไปเถอะ
เล็งอะไรได้ก็เล็ง
เออ
ลำบากอยู่ตอนเนี้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้
มันเปลี่ยน pattern
มีเฟสสอง
มันเปลี่ยน pattern
มันเป็นแฟนสองกันเหรอนี่แก
โอ้โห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 
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหโอ้โห
ว้า
ตายหากันหมด
พอใจยังฮะ
ตายห่ากันหมดเลย
พอใจ
มันไปแย้วมันไปแย้ว
เออมัน เออ เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
ใครจะไปคิดว่าอ่ะ
โหลด
ไอ้แล้วเปิดประตูทำไม
ใครจะไปคิดว่าแม่ง ก็ว่าอยู่แม่งไม่ตอบโต้
ไม่ตอบโต้ยิ่งเฉยแล้วพอตายสักพักก็ ค่อยๆ slow motion แล้วก็
ตกใจ สักพักก็เอ๊ะแล้วทุกคนก็กรี๊ด
กรีดการ์ดเลย
กูกับโพล่ากรีดไขวกำลังสร้างบ้านขุดดินกันอยู่ เอ๊ะทำไมมีหลอดวอตขึ้น เอ๊ะ
เล่นไม่ได้เลยกู
เอ้ย
เนี่ยกำลังสร้างข้างล่างอยู่ดีจู่ๆก็เฮ้ย
ตายห่ากันหมดเลย
มันเริ่มจาก มันเริ่ม
ใจแบบสะดุ้งเลยอะ
เดินทางสองคนสะดุ้งถึงที่บ้าน
สนุกที่บ้าน ที่บ้านไม่รู้ห่าอะไร